คุณกรองแก้วจะไปไหนเจ้าคะนอนอยู่แต่ในห้องมันอดนะุดอู้น่ะฉันก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นบ้างแต่คุณโฉมให้คุณกรองแก้วนอนพักนะเจ้าคะ่ะฉันไม่เป็นไรหรอกเจมิมไม่ต้องเป็นห่วงฉันขนาดนี้หรอกงั้นคุณกรองแก้วดื่มยาบำรุงก่อนเจ้าคะ่ะแล้วเดี๋ยวเจิมพาไป พี่จัดเกงอยู่แล้วค่ะใช่่ะเอ้ากรองแก้วออกมาทำไมพี่บอกเราไม่ใช่หรือให้นอนพักน้องสบายดีค่ะคุณพี่ใี่น้องได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะงั้นก็ตามใจมานั่งก่อนค่ะคุณพี่ แกคุณดองแก้วเป็นอะไรเจ้าคะฉันปวดท้องอเอ๊ะคุณแกแกจ้น้องแกน้องเป็นอะไรน้องปวดท้องทับไหนปวดอย่างไร ไปบอกในผลนะให้ออกรถฉันจะพาคุณกรองแก้วไปโรงพยาบาลเจ้าอย่าจูงนะเห็นอย่าไปนะ